ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยฮิตมากๆเลยประมาณ 18-19 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นเบนซ์ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ ราคารถตอนเปิดตัวในปีนั้นนะคะ 1,465,000 บาท 1,465,000 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ยินราคาแล้วจะต้องร้องว้าวแน่ๆอะใครอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้มุกก็มีรถเก๋งซีดานนะคะ ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันค่ะ NISSAN TEANA 2.3 JM เกียร์ออโต้ปี 2005 นะคะ ในหน้าเล่มเนี่ยจะเขียนว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่ารูปโฉมจริงๆของคันนี้นะคะ จะออกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ออกเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะอ่ะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยฮิตมากๆเลยประมาณ 18-19 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นเบนซ์ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ ราคารถตอนเปิดตัวในปีนั้นนะคะ 1,465,000 บาท 1,465,000 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ยินราคาแล้วจะต้องร้องว้าวแน่ๆอะใครอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ดูในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบ 4 ชั้นเนาะแล้วก็มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง ตาไฟนี่แบบใหญ่มากเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูความเดิมของคันนี้ก่อนเนาะ และที่ชอบมากๆเลยก็คือแบบว่าเราอะยกฝากระโปรงขึ้นได้เลยสำหรับแบบคุณผู้หญิงก็ได้ ที่แบบมันต้องยุ่งยากไหมเวลาเปิดฝากระโปรงนี่มันยากมากๆเลย เราสามารถดึงได้เลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นระบบโช้คมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,349 ซีซีนะคะ 173 แรงม้าเดี๋ยวดูความเดิมของคันนี้กันน็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่แบบเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนนี่ก็มาจากโรงงานเนาะแก้มข้างคานหน้าหรือว่าเครื่องยนต์นะคะ แบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ 100% และที่สำคัญนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างเนาะ ยางนะคะจะเป็นยางปี 2021 นะคะ เป็นยางมิชลินมาให้เนาะแล้วก็ล้อนะคะจะเป็นลายใบพัดนะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงแก้มข้างนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้าง ว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดในสมัยนั้นนะคะ ได้เบาะหนังแท้สีเบจมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยเนาะ และที่สำคัญปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ นี่ สะดวกสบายมากๆ นี่นะคะ กุญแจนะคะจะเป็นเหมือนแบบคีย์การ์ดเนาะ คือแบบแปลกตามากเนาะ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยเราหมุนได้เลยนะคะ ถ้ากุญแจในรถ นี่ และอีกอย่างนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมาก 166,008 กิโลเมตร 166,008 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถ 18-19 ปี ถือว่าใช้งานน้อย คือปีหนึ่งใช้ไม่ถึง 10,000 กิโล ใช้แค่ประมาณ 8,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ คือเจ้าของเก่าคันนี้นะคะ เป็นข้าราชการนะคะ ดูแลรักษาดีมากแน่นอนเนาะเดี๋ยวดูภายในนะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยลายไม้ดูหรูหรา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะคะ นี่ อย่างที่บอกว่าพวงมาลัยหรือว่าหัวเกียร์นะคะ ยังใช้งานอีกได้ยาวๆเนาะ นี่ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ คือดูแลรักษาดีมากจริงๆนะคะ เก็บของเก็บได้เยอะด้วยนะคะ ใครแบบเก็บของแบบจุกจิกนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูเนาะ นี่เก็บได้เยอะมากนะคะ ใครแบบชอบเก็บของแบบจุกจิกปากกาอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะ ให้กระจกปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ไม่แปลกใจเลยที่สมัยนั้นนะคะ ราคาเขาอยู่เป็นล้านเนาะ คือออปชั่นเขาให้มาครบนะคะ กระจกตรงนี้ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน โอเค แต่ว่าจะให้ในแบบออโต้มาด้านแค่ฝั่งของคนขับเท่านั้นเนาะ อยากให้ดูความเดิมของคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบ อย่างที่บอกว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100% เนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้ง4ข้างเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นี่เบาะหนังสีเบจแท้จากโรงงานเนาะ ปกติแล้วนะคะ เบาะหนังเขาจะมีรอยแตกอะไรแบบนี้ แต่ว่าคันนี้นี่น้อยมากๆนะคะ ที่จะมีเนาะ คือจอดมากกว่าใช้อ่ะ จะดูในส่วนของเม็ดอาร์คด้านนี้บ้าง นี่เลย ยังอยู่แบบเดิมๆนะคะ ครบๆเลยนะคะ และด้านหลังนะคะ เราจะเปิดฝาท้ายยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ NISSAN TEANA นะ เปิดฝาท้ายได้จากแผงประตูด้านนี้ กดตรงนี้เลยนะคะ นี่ คือด้านหลังนะคะ เก็บของได้เยอะด้วยนะคะ ด้านในนี่ลึกมากและที่สำคัญ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยางอะไหล่หรือว่าแม่แรงนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ พร้อมใช้งานเลย คือรถปี 2005 ก็จริงแต่ว่าพวกเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะคะ คืออยากจะทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,465,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ขายเพียง 159,000 บาทค่ะ 159,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถคันนี้ไปใช้งานออปชั่นจัดเต็มจริงๆ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าจากโรงงานคู่หน้านะคะ สีเบจด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าเจ้าของเก่าเป็นข้าราชการดูแลรักษาดีมาก เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ บอกเลยเอาคันนี้ไปนี่คุ้มจริงๆนะคะ 159,000 บาทนะคะ NISSAN TEANA 2.3 JM เกียร์ออโต้ปี 2005 ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 062-642-9451 062-642-9451 ค่ะ